One, two, three, yeah!
อยู่ที่ไหนวะเนี่ย ฮะ โอ้ย อยู่ที่ไหน
โอ้ย
เฮ้ย อยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย ที่ไหนวะ เฮ้ย โอ้ย ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ที่ไหนวะ เฮ้ย อะไรนะ ใช่ใช่อะไร หวัดดีผู้เล่นทุกคน ขอให้สนุกกับเกมนะ
ฮะเกมอะไรวะใช่ใช่ใช่
เฮ้ย เกมอะไรวะ ใช่ใช่ลองดูตรงขาทุกท่านสิ ขาพวกเรางั้นเหรอ
เฮ้ยจริงๆด้วยมันมีเวลานับถอยหลัง
เฮ้ย เวลามีเวลาสิบนาที
ใช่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 มีเวลา
คุณต้องหากุญแจให้เจอ ไม่งั้นถ้าเวลามันหมด ทุกคนก็จะตัวระเบิดแล้วก็ตาย
ฮะอะไรนะ
ฮะอะไรนะ เฮ้ย ต้องรีบไปแล้ว ใช่ใช่พวกเราต้องสติก่อน
พวกเราต้องมีสติ
จะเริ่มสนุกแล้ว โอ้ยเอื้อมไม่ถึง เออ เอ้ย เอาให้ได้ เออ เอื้อมไม่ถึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ เฮ้ยต้องรีบวิ่งเร็วรีบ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบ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 ลบลบลบรีบรีบไปจะถึงแล้วอ่ะเออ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  หวัดดีเจ้าแดงเออหวัดดีนะเจ้าน้ำเงิน หืมปืนงี้เหรอ ใช่ เฮ้ย ฉันจะเอาฉันจะเอาเหมือนกันเฮ้ย ฉันได้ปืนนะเจ้าน้ำเงิน อี เออฟังฉันก่อนที่เราพูดกันตอนนั้นไงที่เราเตรียมไว้ใช่ไหมมันพูดอะไรกันวะโอเค
อ๋อ จำไม่ได้เหรอ
อ๋อฉันรู้แล้ว อึ๊บ ฮะไอ้เจ้าแดงลงท่อไปทำไมอ่ะ เออเฮ้ยมานี่ เออ
เย้เราชนะแล้วเย้เย้เย
เรารอดแล้ว เจ้าน้ำเงิน
้